โอเคทุกคนนะครับ มาต่อกันใน part ถัดมากันนะ part นี้นะครับมันคือ part แบบแผนภาพประกอบ นะพี่ขอเรียก part นี้สั้นๆว่า part แปะกาว นะครับแปะกาว นะครับ part แปะกาว ซึ่งแปะกาวคืออะไรนะครับ การแปะกาวคือทุกๆตำแหน่งที่เป็นแถบสีน้ำเงิน นะครับที่เป็นแถบสีน้ำเงินเนี้ยพี่แทนมาเป็นการแปะกาวแล้วกันนะครับ แต่ว่าตัวชีตเนี้ยมันจะจางนิดนึง จริงๆแล้วข้างๆแถบสีน้ำเงินอะที่เห็นเป็นแถบสีขาวอะมันมีจุดๆๆด้วยนะมีจุดๆๆด้วย แต่ว่ามันอาจจะดูจางนิดนึงนะครับ ทีนี้เขาบอกว่ากติกาการทำคือ ไอ้เจ้า part แปะกาวตรงเนี้ย นะครับ เหมือนกับว่าเขาให้รูปมารูปหนึ่งรูปเต็มนะครับ แล้วเขาให้ข้อมูลเรามาเหมือนแบบดึงออกจากกัน มาส่วนหนึ่ง แล้วเขาถามว่าอีกส่วนหนึ่งที่จะมาแปะให้ได้รูปเต็มอ่ะมันคือรูปไหน อันนี้คือกติกานะครับ ทีนี้เราสังเกตอย่างนี้ทุกคนวิธีการทำในข้อที่1นะครับ รูปที่เขาดึงออกมาให้เราอ่ะมันเป็นรูป Z ปะ มันรูปเหมือนรูป Z อ่ะนะครับใช่ไหมเพียงแค่ว่านะครับลองสังเกตดูว่ารูป Z ของเราอ่ะพอไปดูในรูปเต็มอ่ะมันอยู่ตำแหน่งนี้ นะครับ มันอยู่ในตำแหน่งนี้ แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นคือรูป Z ที่เขาดึงออกมาให้อ่ะมันมีแถบกาว1แถบแล้วก็แถบจุดอีก1แถบพี่เรียกแถบทางซ้ายเป็นแถบจุดแล้วกันนะแถบกาว1แถบแถบจุด1แถบแต่เรามองไม่เห็นหมายความว่าอะไรนะครับในกรณีที่เขาประกอบรูปแล้วเรามองแถบไม่เห็นแสดงว่าไอ้รูปที่เขามาประกบอ่ะมันคือการที่เขาประกบจากด้านบน ซึ่งมันทับลงไปแล้วนะครับแสดงว่าตรงนี้ถ้าเจ้าแถบกาวของพี่อ่ะมันอยู่บริเวณนี้ อันนี้คือภาพมุมมองจากข้างใต้นะครับแถบกาวพี่อยู่บริเวณตรงนี้ ชึบชึบชึบ อันนี้คือแถบกาว นะครับแล้วก็แถบจุดๆๆพี่อยู่ทางด้านซ้ายต่อเนื่องตรงนี้เลย มีแถบกาวแถบจุดๆๆนะครับทีเนี้ยเราก็ไปดูว่าเอ้ยไอ้รูปที่เขาเอามาประกบเนี่ย นะครับเขาเอาตัวในส่วนของตัวตูดมาประกบด้านบนถูกไหมแสดงว่าไอ้ตำแหน่งกาวกับตำแหน่ง แถบจุดๆๆมันก็ต้องเป็นตำแหน่งเดียวกันงั้นเราไปดูว่าข้อไหนที่เป็นแถบกาวและแถบจุดๆๆอันเดียวกันบ้าง นะครับสังเกตดู นะครับแถบกาวแถบจุดๆๆต้องเกิดขึ้นใต้ตูดเท่านั้นไม่สามารถเกิดขึ้นณบริเวณข้างๆได้แสดงว่าพี่ตัด choice ข้อ2ได้แล้วพี่ตัด choice ข้อ5ได้แล้ว นะครับพี่ตัด choice ข้อ4ได้แล้วเหลือข้อ1กับข้อ3ทีนี้นะครับมันควรจะเป็นข้อไหนสังเกตดูอย่างนี้ครับว่าณจุดนะครับพี่ mark อย่างนี้ก่อนพี่มี landmark 1กับ2 landmark 1คือจุดที่อยู่บนจุดสูงนะครับ landmark 1พี่ตรงกับตำแหน่งกาวแสดงว่าใน choice ตัวที่เป็น landmark 1พี่ก็ต้องเป็นตัวที่ติดกับตำแหน่งกาวด้วยเหมือนกันซึ่งมันตรงกับ choice ข้อที่1ครับก็เลยตอบเป็นข้อที่1 ประมาณนี้เลย นะครับ อันนี้คือข้อ 116 นะครับ อ่ะ ไปกันต่อครับที่ข้อ 117 น้องนั่งยิ้มมาอีกแล้วนะครับรอบนี้น้องนั่งยิ้มไม่ชูแขนละนะครับน้องนั่งยิ้มอยู่นี่นะครับ น้องนั่งยิ้มเนี่ยเขาบอกว่าองค์ประกอบของน้องนั่งยิ้มนะครับเหมือนเราดูจากข้างหลังน้องนั่งยิ้มเนาะน้องนั่งยิ้มมีทั้งหมด3แถบด้วยกันนะครับคือแถบขาวแถบกาวแล้วก็แถบจุด ทีนี้นะครับแสดงว่าถ้าน้องนั่งยิ้มมีตัวฐานของเขาอ่ะมีทั้งหมด3แถบ ไอ้เจ้าตัวขาที่มาประกอบอ่ะ ก็ต้องมี3แถบด้วยเหมือนกัน นะครับเห็นไหมทีเนี้ยนะครับน้องนั่งยิ้มมีแถบอยู่ใต้ก้นใต้ตูดของเขาเนาะแสดงว่าตอนที่เขาไปประกบอ่ะแบบลงมาปุ๊บ นะครับมันจะเป็นลักษณะประกบแบบนี้ ลงไปทับบนขาของเขาเองถูกไหมนะครับแสดงว่าขาของเขาก็ต้องมี3แถบเหมือนกันคือขาวกาวแล้วก็จุด อ่ะมาสังเกตนะครับ แถบที่เกิดขึ้นเนาะนะครับเมื่อน้องนั่งยิ้มทับลงไปจะต้องไม่ใช่บริเวณนี้แน่นอนเพราะว่าบริเวณนี้คือเป็นลักษณะที่น้องนั่งยิ้มนั่งแยกกับขาของเขาเองนะครับซึ่งมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ดังนั้นเราตัด choice ก่อนว่า choice ไหนที่เป็นแถบกาวขาวจุดอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นบริเวณนี้เราจะตัดทิ้งทั้งหมดนะครับยกตัวอย่างเช่นข้อที่2ข้อที่2ใช้ไม่ได้เพราะว่าแถบต้องเกิดขึ้นตรงนี้ถูกไหมนะครับพี่ตัดข้อที่2ทิ้ง นะครับข้อที่4พี่ก็ตัด แสดงว่าเหลืออะไรเหลือ1 3 5นะครับต่อมาสังเกตต่อมาครับน้องนั่งยิ้มมีแถบกาวอยู่ตรงกลาง น้องนั่งยิ้มมีแถบกาวอยู่ตรงกลาง งั้นแสดงว่าไอ้เจ้าตัวฐานที่น้องนั่งยิ้มไปนั่งทับก็ต้องมีแถบกาวตรงกลางด้วยเช่นเดียวกันงั้นเราลองไปตัดช้อยดูอันไหนที่ไม่ใช่แถบกาวตรงกลางพี่ตัดข้อ1พี่ตัดเพราะตรงกลางเป็นแถบขาวนะครับไม่ใช่ ข้อ3ข้อ3ใช้ได้เอ้ยข้อ3ใช้ได้ข้อ4พี่ตัดครับเอ้ยข้อ5พี่ตัดครับเพราะว่าแถบกาวพี่ไปอยู่ข้างบนแถบกาวต้องอยู่ตรงกลางแสดงว่าข้อนี้ตอบช้อยข้อที่3จบแล้ว นะครับน้องนั่งยิ้ม นะครับประมาณนี้เลย โอเคไหมโอเคไหม นะครับข้อ117นะครับไปกันต่อครับที่ข้อ118นะครับข้อ118ตรงนี้นะครับเขาให้รูปตรงไหนมาลองสังเกตดูครับรูปที่เขาให้มาทางด้านขวามือนะครับคือรูปที่อยู่บริเวณตรงนี้เห็นไหม นะครับถ้าพี่แยกย่อยออกมามันคือรูปบริเวณตรงนี้ นะครับซึ่ง รูปที่เขาให้มาเนี่ยเขาบอกว่า นะครับมีแถบกาวอยู่ตรงกลางมีแถบอยู่จุดๆอยู่ข้างล่างแล้วก็มีแถบขาวอยู่ข้างบนแสดงว่าไอ้เจ้ารูปที่มาประกบก็ต้องเป็นตำแหน่งเดียวกันคือกาวอยู่ตรงกลาง จุดอยู่ข้างล่างแล้วก็ขาวอยู่ข้างบนนะครับเราลองไปดูกันว่า มันจะเป็นรูปไหนนะครับโดยที่นะครับสำคัญคือทั้ง3แถบจะต้องติดอยู่ทางด้านซ้ายมือทั้งหมดเลยด้วย นะครับทั้ง3แถบจะต้องติดอยู่ทางด้านริมสุดพูดง่ายๆเนาะอยู่ทางด้านริมสุดทั้งหมดเลยด้วยงั้นเราลองไปตัดช้อยกัน นะครับ ทีนี้สังเกตดูนะครับใน choice ข้อที่1แถบกาวพี่อยู่นี่โอเคแถบกาวมีแถบจุดมีนะครับแต่เขาไม่ได้ติดอยู่ริมถ้าจะถูกต้องคือเขาต้องอยู่บริเวณนี้นะครับแต่เขาไม่ได้อยู่ริมดังนั้น choice ข้อ1พี่ตัดอย่างที่เราคุยกันเนาะว่าแถบกาวของพี่กับแถบจุดจะต้องอยู่ริม นะครับข้อที่2ครับแถบกาวแถบจุดโอเคพี่อยู่ริมแล้วพี่เก็บไว้ใช้ได้ ข้อที่3ครับ แถบกาวแถบจุด นะครับอยู่ริมใช่แต่ว่าเขาจะต้องอยู่ในแนวตั้งไหมใช่ไหมครับเขาจะต้องอยู่ในแนวตั้งแต่ข้อที่3เขาอยู่ในแนวนอนพี่ตัด ข้อที่4ครับแถบกาวแถบจุดอยู่ในแนวตั้งและอยู่ริมสุดโอเคใช้ได้นะครับข้อที่5ครับอ้าวอยู่ในแนวนอนอีกแล้วใช้ไม่ได้ตัดทิ้งแสดงว่าตอนนี้เหลือ choice ข้อที่2กับข้อที่4ให้เราเลือกตอบ นะครับทีนี้เราจะตอบเป็นข้อไหนดีสังเกตดูครับข้อที่2ข้อที่4ต่างกันตรงที่ว่ากาวอยู่ข้างบนจุดอยู่ข้างล่าง แต่รูปที่เขาให้มานะครับรูปที่เขาให้มาตรงนี้ กาวอยู่ข้างบนนะครับจุดอยู่ข้างล่างเราก็จะตอบเป็นกาวอยู่ข้างบนและจุดอยู่ข้างล่างเป็น choice ข้อที่2นั่นเองนะครับข้อที่4ผิดตรงที่ว่ากาวอยู่ข้างล่างจุดอยู่ข้างบนนะครับมันผิดกันตรงนี้ ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลย นะครับอ่ะโอเคไหมทุกคนโอเคไหมครับตรงนี้ไหวไหมไหวไหมนะครับต่อมาข้อ119ครับ นะครับต่อมาข้อ119ทุกคนนะครับสังเกตดูรูปที่เขาให้มานะครับรูปที่เขาให้มาตรงนี้ พี่จะแรงเงาให้ดูว่ามันคือบริเวณไหนจากรูปเต็มนะครับมันคือบริเวณตรงนี้ มันคือบริเวณตรงนี้เลยนะครับซึ่งบริเวณตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้รูปที่เขามาประกบอ่ะคือรูปไฮไลท์สีเขียวไหม ใช่ไหมครับตรงนี้คือรูปไฮไลท์สีเขียวคือรูปที่เขามาประกบนะครับสังเกตดูรอยกาวครับรอยกาวเขาจะมี2ช่องด้วยกันคือรอยกาวน้ำเงินกับรอยกาวจุดๆๆนะครับโดยที่รอยกาวน้ำเงินอยู่ทางขวาและรอยกาวจุดๆๆอยู่ทางซ้ายนะครับเรามาลองดูกันว่ารูปไหนที่จะมาประกบกันได้พอดีนะครับสังเกตดูนะว่ารอยกาวน้ำเงินกับรอยกาวอยู่จุดๆนะครับถ้าเราแบ่งเป็น layer 2ชั้นไอ้เจ้ากาวกับจุดๆๆเนี่ยมันอยู่ชั้น2เห็นไหมนะครับจริงๆมันมีช่องว่างอีกชั้นหนึ่งนะครับแต่ว่าเจ้ากาวกับจุดๆๆเนี่ยมันอยู่อีกชั้นหนึ่งคือชั้นที่2นะครับอ่ะไปดูกัน นะครับข้อที่1ครับ กาวกับจุดๆๆอยู่ข้างบนโอเคใช้ได้ เห็นไหมนะครับกาวจุดๆๆอยู่ข้างบนใช้ได้ข้อที่2ครับกาวจุดๆๆอยู่ข้างล่างพี่ตัด ข้อที่3ครับกาวจุดๆๆอยู่ข้างบนโอเคใช้ได้ ข้อที่4ครับกาวจุดๆๆอยู่ข้างล่างพี่ตัดข้อที่5อยู่ข้างบนครับใช้ได้ ตัด choice ตัด choice นะครับทีนี้สังเกตต่อมาคือสมมุติพี่ปัก landmark ไปณจุดเนี้ย จุดแถบที่อยู่ติดกับ landmark เบอร์1พี่อ่ะมันคือแถบกาวไหม ใช่ไหมครับมันคือแถบกาวที่ติดกับเบอร์1ดังนั้นพี่ก็แค่ไปเลือกเลยว่า choice ไหนที่แถบกาวพี่อ่ะมันติดกับ landmark ข้างบนพี่บ้างนะครับเหลืออะไรนะเหลือ1 3 5ป่ะ ใช่ไหมครับอย่างข้อ1ตรงเนี้ยนะครับข้อ1แถบกาวพี่ นะครับแถบกาวพี่อยู่ตรงนี้ชึบแต่ไอ้เจ้าแถบขาวพี่เนี่ยนะครับจริงๆแถบขาวมันควรจะอยู่ข้างนอกไหม ใช่ครับมันควรจะอยู่ตรงปลายเนาะแต่ใน choice ข้อที่1เนี่ยแถบขาวมันดันไปอยู่ใต้ landmark ของพี่แหละ landmark พี่อยู่นี่มันควรจะอยู่ตรงนี้ ดังนั้นข้อ1ก็เลยผิด นะครับทีนี้ข้อที่3ครับ ข้อที่3แถบกาวพี่อยู่ตรงนี้นะครับแถบจุดๆๆพี่อยู่ตรงนี้ถามว่าใช่ไหม นะครับอย่างที่เราคุยกันไปว่านะครับแถบจุดๆๆควรจะอยู่ตรงปลายแต่ตอนนี้เขาดันมาอยู่ตรงกลางแสดงว่าข้อ3ก็เลยผิด ตำแหน่งตรงนั้นควรจะเป็นของกาวนะครับทีนี้ choice ข้อที่5โอ้ choice ข้อที่5นี่ดูดีเลยกาวอยู่ตรงบริเวณนี้และจุดๆๆอยู่ตรงปลายนะครับแสดงว่า choice ข้อที่5คือคำตอบที่ถูกต้องตอบเป็น choice ข้อที่5ได้เลยนะครับอันนี้คือข้อ119นั่นเองนะครับไหวไหมไหวไหมสู้นะนะครับทุกคนสู้ๆๆๆนะครับ อ่ะไปกันต่อข้อ120ครับ ข้อ120ตรงนี้นะครับลักษณะคล้ายๆสระน้ำอีกแล้วนะครับเห็นไหมมี slope เหมือนเดิมนะครับทีนี้ข้อ120จะมองยากนิดหนึ่งทุกคนเพราะว่ารูปที่เขาให้มาถ้าเราไปเทียบกันตรงๆมันจะมองไม่ออก นะครับสังเกตดูพี่ปัก landmark ให้ดูอย่างนี้นะครับวิธีการทำนะ landmark ที่1อยู่นี่ landmark ที่2อยู่นี่นะครับแต่พอเป็นรูปทางขวาไอ้เจ้า landmark ที่1อ่ะมันเหมือนถูกผลักล้มลงนะครับ1อยู่นี่และ2อยู่นี่ สังเกตดูนะครับไอ้เจ้ารูปสีเขียวตรงนี้นะครับรูปทั้งหมดมันคือบริเวณตรงนี้เลย นะครับมันเหมือนกับถูกพลิกแล้วตั้งขึ้นนะครับบริเวณตรงนี้ ทีนี้แสดงว่าสิ่งที่เขาถามหามันคือตัวฐานที่มาประกบข้างอยู่ด้วยตรงนี้เนาะคือเจ้าสีส้ม นะครับ ทีนี้มีอะไรให้สังเกตบ้างไอ้เจ้ารูปที่เขาตัดมาให้เนี่ยนะครับด้านหน้าที่ติดกับ landmark ที่2ที่อยู่ใต้ landmark ที่2มันคือแถบจุดๆๆป่ะ ใช่ไหมครับแล้วก็ตรงกลางเป็นแถบกาวต่อมาคือแถบขาวโล่ง แสดงว่ารูปที่มาประกอบรูปกันเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นแถบลักษณะเดียวกันเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นพี่จะขอ mark ในรูปเต็มก่อนว่าแต่ละแถบเนี่ยอยู่บริเวณตรงไหนบ้าง นะครับ เริ่มจากแถบจุดๆๆครับแถบจุดๆๆอยู่บริเวณ ตรง landmark ที่2แสดงว่ามันอยู่ประมาณนี้ นะครับอันนี้คือจุดๆๆมองเป็นภาพใต้ล่างนะครับจุดๆๆๆๆอยู่บริเวณตรงนี้ต่อมาคือแถบน้ำเงินครับแถบน้ำเงินคือแถบกาวของพี่เนี่ย คือในลำดับถัดมาแล้วก็แถบขาวล้วนนะครับแถบขาวล้วนคือบริเวณทางขวาสุดเห็นไหม นะครับอันนี้คือรูปที่เกิดขึ้นดังนั้นตัวรูปที่เราจะมาดูนะครับก็ต้องเป็นตัวรูปที่ตรงอันนี้ด้วยนะครับทีนี้ลองดูครับข้อที่1นะครับพี่มีจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งให้ดูนะครับคือไอ้เจ้าแถบจุดๆๆอ่ะมันจะอยู่เยื้องและไกลที่สุดจากไอ้เจ้ากล่องเล็กทางด้านขวามือ นะครับข้อไหนที่เป็นจุดๆๆอยู่เยื้องกับด้านขวามือและองค์ประกอบที่เหลือใช่นั่นคือคำตอบของเรา นะครับลองดูข้อที่1ครับโอเคกล่องอยู่เยื้องกับจุดๆๆโอเค1ใช้ได้นะครับข้อที่2ครับกล่องอยู่เยื้องกับจุดๆๆเอ้ยใช้ได้ข้อที่3ครับกล่องอยู่เยื้องกับจุดๆๆอ้าวใช้ได้ข้อ4ครับ อยู่เยื้องกันไหมนะครับอยู่เยื้องกันอ้าวใช้ได้ข้อ5อยู่ในระนาบเดียวกันอ้าวข้อ5ใช่ไหมเนี่ยนะครับไม่ใช่ละนะครับข้อ5พี่ตัด ทีนี้นะครับพี่มีจุดสังเกตให้ดูอีกอย่างหนึ่งคือ ไอ้เจ้ารูปตรงนี้นะครับมันคือรูป3แถบมีแถบจุดแถบกาวและแถบว่างแสดงว่าไอ้เจ้ารูปที่เราจะมาประกบด้วยก็ต้องมี3แถบเช่นเดียวกันดังนั้นข้อไหนที่มี2แถบพี่ตัดทิ้งให้หมดก่อนตัดข้อที่1ตัดข้อที่3นะครับเหลือข้อ2และข้อ4เหลือข้อ2และข้อ4นะครับทีนี้สังเกตดูว่าข้อ2และข้อ4อะไรจะเป็นคำตอบนะครับสังเกตดูว่าแถบกาวเราอะจะเป็นบริเวณที่เป็นแถบที่อยู่ตรงกลาง แต่เจ้า choice ข้อที่4อะแถบกาวเราไม่ได้อยู่ตรงกลางมันอยู่ริมแสดงว่าพี่ตัด choice ข้อที่4ตอบเป็น choice ข้อที่2ได้เลย นะครับประมาณนี้เลยเนาะอันนี้คือข้อ120นะครับอันนี้คือ part แปะกาวเรียบร้อยแล้วนะครับสู้นะนะครับไหวนะไหวนะนะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเจอ part ถัดไปครับ